สามเดือน เอาเบิ้ลอีกรอบนึงบ่ได้บ่ ไม่มันสู้ไงปะ สู้หยัง
ไหลแบบแดดบ่มี
เต็มเก่า
<laughs> ยามจะว่างบ่มีแดด <laughs> เต็มอยู่บ่หนึ่งนิ้วครึ่ง เต็มก็โอเคฮะละ ตัวนี้เป็นปั๊ม แปด คิว นะครับ แปด คิว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ออก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เปิดตอนไม่มีแดดนะครับ พระอาทิตย์ทรงกลดด้วยนี่ ทรงกลดเลยช่างเค้ก
เงินไปกิน
หย่อนปั๊มไป สี่สิบ เมตรนะครับ บ่อบาดาล
วันมึงได้
ห้า นิ้ว สี่สิบสาม เมตรนะครับ ท่อ หนึ่งจุดห้านิ้ว
วันนั้นมึงได้อะไร
หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เต็มเลย
เป็นวงไงอยู่เลย
ตัวแผ่นเป็น SUNFREE นะครับ โมโน
ปกติจะวงแค่นี้เลย
รับแสงโซลาร์ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ สามแผ่น หน้างานที่บ้านโนนกุงนะครับ ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี แดดยังไม่มานะครับ แดดยังไม่มา โครงสร้างเป็นเสาปูนสี่ต้น
สาย อ่าสายสายต่ำนี่ ใส่พอปะ
สี่ สี่ต้นนะครับ
สายไฟ
คานไม้นะครับ ลูกค้าทำไว้รอนะครับ ตัวนี้ เรามาตั้งแผงก็ลงปั๊มให้นะครับ
ไฟ
ใส่มานี่นี่บ่
แม่น
ใกล้ๆนี่บ่
แม่น
มีอยู่บ่มีมาให้อยู่บ่
มีมีทออยู่
ใส่แม่ใส่แม่
นี่แดดมานะครับ แดดมานิดนึง
ครับใส่ท่อบ่ใส่ท่อกระสอบท่อไม่เห็นหรอห้าสิบ
น้ำแรงขึ้นนะครับ เป็นลำเลย อันนี้แดดมา แดดออก ตัดออกเลย
ใช่เลยท่อมาให้กิน
เย็นดีแน่น้ำนะ <laughs> เตรียมท่อสายไฟนะครับ
สองบ่
เออมันจะ
โครงสร้างด้านหลังนะครับ เป็นสี่เสาเสาปูนนะครับ เสาปูน คานไม้นะครับเพราะก่อนติดตั้งลูกค้าก็ไปเอาสเปคกับเรามาแล้วนะครับ ขนาดแผง ความคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าทำไว้รอแล้วก็มาขึ้นแผ่นให้ลงปั๊มให้แล้วก็ติดตั้งให้นะครับ ปลูกหญ้านะครับนี่ดูแต่ก่อนใช้ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบ่อบาดาลเล็ก ๆ นะครับ ท่อสี่สายยางสี่หุ่นนะครับ มันไม่พอนะครับ ก็เพิ่มมา น้ำอยู่แปดคิวนะครับ แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับสเปคปั๊มตัวนี้ พันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ
มีซ้ำนี่
รุ่นดูดลึกนะครับหย่อนไป
จัดมันนี่จะกี่นี่
สี่สิบเมตร
แต่จับกี่นี่ จับนี่
ก็แบ่งด้วยก่อน
ดูหน้าเครื่องนะครับ เรา วัตต์อยู่พันสามร้อยนะครับ ตอนนี้สามร้อยแปดสิบสี่ หัวร้อยสิบสาม รอบเครื่องอยู่สามพันเก้านะครับ แอมอยู่สิบสองจุดสอง
ทางเข้าหลง
สเปคห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์สามแผงนะครับ ไฟอยู่ประมาณพันสามพันสี่ ปั๊มหนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์
มีขั้นออกเป็นบ่ มันมวนไปเลยมันเห็นเดียว
อุ้ย
เตือนทีเดียว
เสียเวลาเลย บี พอพอ ขึ้นกลับขึ้นมา
อืม
มันเป็นเชียงเลี้ยงที่ขอบคุณเจ้าวันละบ่ล่ะ เอากินกับปุ่นเจ้า
พี่อียังไง
เก็บรายละเอียดงานนะครับ ตอนนี้ น้ำดีอยู่นะครับ น้ำดีอยู่
ถ้าสิติดยังกันยังไง ครับเป็นลูกเป็น ทั้งคู่ ครับ มันจะเป็นลูกเดียวเหรอ บ่ ดันตัวหนึ่งมันจะเป็นลูกสอง อ๋ออ๋ออ๋อ มันติดมันติดกันงานติดกัน อ๋อ ตัวนี้จะมีตัวอ่า ตัวนี้ โอ้มันจะเป็น ที่ที่แปด น้ำแห้งน้ำบาดาลแห้งมันจะเป็นที่ที่แปดอยู่นี่ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ ครับเป็นที่จอตรงนี้ตัวตัวเลขตัวนี้เสียไปเป็นที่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 แปดครับที่แปด จะเป็นแมปแมปแมป ครับที่ก็ไปไหนคือเออ ครับพี่ที่ไหนมา
เปิดเช็คอีกทีนึงนะครับ หลังจากติดตู้เข้าสายเรียบร้อยนะครับ สายแผง สายปั๊มนะครับ ก็ลอยท่อไปที่ตู้เรียบร้อยนะครับ เป็น พี ที ที นะครับ สามคูณสองจุดห้ามกทองแดงเต็มนะครับ
จะใส่กาวอยู่ว่า
บ่บ่ครับใส่สองตัวเลย
บ่ เพราะว่าใส่กาวว่า
ก็เอา
มันสิหวกมาบ่ได้
ก็เอา
เออเอาเอา
พุ่งเป็นลำเลยนะครับ พุ่งเป็นลำเลย หนึ่งจุดห้า นิ้ว
ไม่ใส่
แปดคิวนะครับ น้ำถือว่าแรงเลยนะครับ
กันร้อนกัน
หมอห้านิ้วสี่สิบสามปั๊มสี่สิบนะครับ
ใส่
แผ่นก็เป็น SUNFREE ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์สามแผง จากเสาปูนนะครับ
อืม นี่ดำ
งานชู control นะครับ ติดใต้แผ่นเลยนะครับ งานแผ่น สวยๆนะครับหน้างาน ที่บ้านโนนกุงนะครับตำบลนาคำอำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีนะครับ ก็ จบเรียบร้อยนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า Sattra Ubon Solarcell นะครับ ประกันงานอยู่สองปี
ลังสือ
โทรหาเราได้เลยนะครับ
ตัวนี้ดูตัวนี้ดู ตัวนี้ดู